สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้มาทักทายแป๊บหนึ่งเนาะค่ะถ่ายฝนเนาะค่ะ ฝนตกเด้อค่ะเด้อนี่ เห็นบ่ค่ะ ฝนตก ลืมยกเข่าข้างในไม่เป็นไร มะเขือม่วงเก่าไม่รู้จะใหญ่ปะไม่ได้บำรุงจ้ะลูกเท่าเดิมจ้ะ <laughs> เนี่ยบ่ได้บำรุงเลยดอกร่วงหมด ว่าจะเอากะปิผสมไข่นมมาลดก็เลยผงนัวบ่ได้ลดเนาะค่ะ มาถ่ายให้ดู ช่วงนี้จะบ่ได้ทำกินเด้อค่ะเพื่อนๆเพราะว่า เราปวดท้องเนาะค่ะกินพริกเผ็ดหรือว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้หรือว่าอาหารเป็นพิษก็ไม่รู้จ้ะ ปวดท้องเป็นวิษแล้วก็อันนี้เบี้ยคะน้าเด้อค่ะ ปวดท้องแล้วก็ อืมยังไงเราวิ่งเข้าต่อห้องน้ำเนาะค่ะ แบบปวดท้องเป็นวิษนะคะเพื่อนๆปวดท้องก็เลยไม่ได้ทำอาหารกินเนาะช่วงนี้สองสามวันมาแล้วค่ะไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ ก็อย่าว่ากันเลยค่ะเด้อ คนมันของเจ็บป่วยกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวว่าพา มาถ่าย ผักเนาะค่ะมะเขือม่วงเนาะค่ะประมาณนั้น นี่บรรยากาศฝนตกเปาะแปะเปาะแปะ องุ่นปีนี้ไม่ดกแต่ลูกใหญ่เห็นบ่คะ ถ่ายย้อนแสง โอเค เอาลมมากาง เอานู่นถังขยะตากไว้ก่อน เนี่ย ต้นทับทิมโอ้สิบสามสิบสี่ปีแล้วค่ะปลูกไว้ ต้นก็สูงประมาณเนี่ยอันนี้ก็ผักกวางตุ้งก็ มะกรูดเดี๋ยวข่อยก็จะถอนออกไปกินแล้วจ้ะ เอาไปกินแต่ไม่ถ่ายคลิปนะคะกินเผ็ดบ่ได้แล้วก็บ่ได้ทำอะไรกินเลยค่ะกินแบบธรรมดา นะคะ ขอทักทายเพื่อนๆด้วยค่ะเด้อนี่ ผักกวางตุ้งอันนี้ผักขมไทยต้นเดียวโคโลอยู่ค่ะทุกที่เอามาปลูกต้นใหญ่มากจ้ะเม็ดข้าวหลวงเนาะค่ะอันนี้ก็ โป๊ยเซียนดอกสีขาว อันนี้ก็ คะน้านะคะ ยังไม่ไปถึงไหนเลยค่ะ ไม่ได้บำรุงไม่ได้อะไรเลยเดี๋ยวจะเอานมไข่มาลดผงนัวมาลดเนาะค่ะ กะปิ หน่อยเดียวไม่ต้องเยอะ อันนี้ก็ผักกาด ผักกาดเขียวหน่อยนะหรือผักกาดฮีนนะคะเพื่อนๆเอามาจากเมืองไทยปีนี้ ผักกาดฮีน กำลังเบี้ยแล้วเบี้ยใหญ่แล้วอันนี้ ฟังเอาดินกบหนาไปเลยบ่งอกนี่ก็แม่นจ้ะ ผักกาดฮีนอันนี้ก็แม่นผักกาดฮีนต้องมาดูตัวทากทุกวันจ้ะ นี่เห็นไหม เนี่ยเขามากินอีกแล้ว ว้ายตายตายตาย ก็ว่าจะเอาไว้เห็นไหมเนี่ยเขามาสกำเลย สงสัยอยู่ใต้นี่ใต้ใต้ตัวนี้บางทีจับไปนี่ลื่นๆตกใจ เนี่ยดอกเขาออกแล้วเดี๋ยวจะจะเด็ดเอาไปต้มละเอาไปต้มจิ้ม ไม่กินพริกนะคะหรือเอาไปต้มแบบซุปสดแบบร้อนๆธรรมดา ต้มซุปผักนี่แหละค่ะนี่ก็แม่นจ้ะ กวางตุ้งตอนนั้นทำคลิปพิษนะคะบอกว่าเป็นคะน้า <laughs> โอ้ยอากาศพอดีฝนรอแร่รอแร่บดแรงเลยออกมาถ่ายเนาะค่ะ นี่จ้ะผักกาดฮีนเนาะค่ะ ผักกาดเขียวน้อยอันนี้ก็ คะน้า คะน้าหรือกวางตุ้งนี่ค่ะสองอย่างเนี่ย เอาแบบครึ่งหนึ่ง ผักกาดเขียวน้อยแล้วก็คะน้า แล้วกวางตุ้งหรือคะน้าอะไรก็ไม่รู้นะคะลืมไปแล้ว แต่อันนี้แน่นอนว่าเขียวผักกาดเขียวน้อยผักกาดฮีนนั่นค่ะจำได้อยู่ อันนี้กับโป๊ยเซียนสีแดง สวยสวยรอดบ่ดูรอดอยู่ดอก นี่ ฝนตกเด้อ เห็นไหมรอยน้ำฝนนะคะนี่ บ่ตกบ่แรงฉันก็เลยถ่ายคลิปให้ดู เห็นบ่ฝน ครึ้มมาแล้วจ้ะ ไปแล้วเดี๋ยวบ่สบาย หาเรื่องตากฝนค่อย ผักคะน้าเบี้ยคะน้าปลูกประมาณนี้จ้ะ ปกติฉันจะหว่านแบบทีกว่านี้เนาะค่ะนี่ก็เลยแบบ หว่านแบบห่างๆเนาะเขี่ยแบบตรงนี้ดินให้เป็นแถวแล้วก็โรย ตอนแรกว่าจะโรยเรียงนี่แนวนี้ก็เลยมาแนวเรียงแนวนี้เนาะค่ะ โอเคฝนมาแล้วโอ้ยร่วงใส่หัว ฝนตกเยอะไป เดี๋ยวแดดมาก็ดีถ้าแดดออกมาสักวันหนึ่งก็เข้าประตูเร็วเนาะค่ะนี่ คะน้า กวางตุ้ง ดอกไม้ข่อย ดอกไม้หอมหวนหวยเลย ดอกทนหิมะได้จ้ะ อันนี้ก็คุณนายตื่นสาย <laughs> ตั้งไว้ข้างบนนี่ไม่ได้ถ้าไม่ตั้งข้างบนนี่ ตัวทากสกัมมืดจ้ะ นี่ค่ะมะเขือม่วงข่อย จะได้กินบ่บุบ่ได้บำรุงเลยจ้ะ ปวดตะท้องเข้าตะห้องน้ำวันนี้เดี๋ยวก็จะดูดฝุ่นเนาะค่ะ เนี่ยต้องเอาตั้งไว้สูงๆอย่างเงี้ยถึงจะรอด ถ้าไว้อย่างเงี้ยต่ำๆอย่างเงี้ย ไม่รอดแน่ นี่ค่ะบรรยากาศสวนผักเล็กๆโอเคแค่นี้แหละจ้ะ ฝนตกเปียกมือถือแล้ว สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ก็มาทักทาย ผักคะน้าผักกวางตุ้ง ผักกาดฮีนหรือว่าผักกาดเขียวน้อยนะคะ งามละงามละเดี๋ยวถอนทีมากเลย ก็ว่าจะของเออหวานบ่ทีที่ไหนได้ทีเลยจ้ะเดี๋ยวจะให้ดูอีก เป็นแบบที่ของแพ็คใส่ผักใส่องุ่นเนาะเอามาทำ เป็นที่ปลูกผักค่ะ <laughs> เปียก เปียกฝนเปียกฝน ต้นกวางตุ้งมาแซบไปสองอัน <laughs> คะน้านะคะโอเคเดี๋ยวพาไปดู นี่ค่ะเห็นไหม ผักกาดเขียวหน่อยข่อยได้นี่ <laughs> เนี่ยอันนี้แบบเป็นแพ็คของใส่ผลไม้ฉันก็เลยเอาดินใส่เนาะ แล้วก็โรยไปโอ้ยถี่มากเลยทำไมเขาเอ็นมาฝั่งนี้ ทำไมไม่ตรงเลย <laughs> นี่จ้ะผักกาดเขียวหน่อยเด้อหรือผักกาดหินนั่นแหละจ้ะคอยดู รอแดดอย่างเดียวจ้ะฝนตกพอแล้ว โอเคนะจ๊ะวันนี้ก็ ทักทายเพื่อนๆเนาะวันนี้วันที่สอง กรกฎาคมพศหกสิบเจ็ดเนาะค่ะ วันอังคารที่สองกรกฎาคมพศหกสิบเจ็ดหรือพศยี่สิบสี่เอ้ยยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบสี่โอ้ยไปมาแล้วคอย <coughs> โอเคค่ะไปแล้วค่ะลาก็ผักกาดหินผักกาดหน่อยเบียร์หน่อยๆกำลังงามเนาะค่ะ มารอดูตอนใหญ่ว่าจะรอดหรือจะร่วง <laughs> งามเด้องามบ๊ายบายสวัสดีค่ะ